รหัสดาว 78 รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของช่วงครึ่งปีหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับดาวเกตุกระตุ้นครึ่งปีหลังส่งผลอย่างไรมีผลอย่างไรครับได้โปรดกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปครับก็หลังจากผ่านครึ่งปีมาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ายังมีผลต่อเนื่องนิดหน่อยนะครับประมาณสักราวๆครึ่งเดือนนะครับเพราะว่าดาวเกตนั้นนะก็ยังอยู่ในภพวินาศอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าเล็งกันไปเล็งกันมาในภพ วินาศนะฮะกับภพอรินะครับผมก็ยังวุ่นวายแล้วก็ ยุ่งๆอยู่สักนิดหนึ่งนะฮะแต่ผ่านเวลาไปนิดเดียวนะครับนะก็ดาวเกตก็จะย้ายนะครับย้ายทีนี้นะครับมาไปกระตุ้นภพดีเลยนะครับผมเพราะว่าการเข้าไปกระตุ้นของภพ ลาภะกัมมะสุภะเนี่ยก็เรียกได้ว่าทั้ง3ภพที่เป็นภพที่ดีเนี่ย ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับโอ้เรียกได้ว่าเฉลี่ยเวลาอยู่ในภพดีๆไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยแค่ครึ่งเดือนนะครับเราโดยประมาณนะครับดังนั้นอีก5เดือนครึ่งเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในภพดีนะครับก็เตรียมตัวรับผลดีรับเรื่องดีไป ตามลำดับกันเลยทีเดียวนะฮะในจังหวะแรกๆเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าดาวเกตเนี่ยนะฮะก็จะไปเจอกับดาวประจำตัวของท่านนะในภพลาภะเลยล่ะนะก็เรียกว่าจะได้รับผลดีในเบื้องต้นก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ต่อมานะฮะ ก็จะวุ่นวายสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีดาว อาทิตย์นะครับซึ่งมีมาตรฐานเป็นมหาจักรนะครับมาอยู่ร่วมกับดาวเกตนะฮะในภพลาภะด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ผลดีนะครับเพียงแต่ว่าไอการที่จะได้รับผลดีได้ลาภได้ผลอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คงจะเรียกได้ว่าต้องเหนื่อยกันอยู่สักหน่อยนะครับแหมอาทิตย์มหาจักรนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับก็เรียกได้ว่าคงต้องหมุนหมุนวุ่นวุ่นกันอยู่สักหน่อยแต่ได้ผลดีครับเหนื่อยแล้วได้ผลดียังดีกว่านะครับลองนึกดูนะครับเหนื่อยแล้วไม่ได้ผลอะไรเลยเนี่ยมันยากกว่าอีกนะครับผมนะฮะแล้วก็ในจังหวะถัดมานะครับหลังจากที่ ปั่นป่วนเนื่องจากดาวอาทิตย์สักพักหนึ่งแล้วนะได้ซึ่งก็ได้ผลดีนะยืนยันยังได้ผลดีอยู่นะครับศุกร์ราชาโชคนะก็ย้อนกลับมาอยู่ในภพลาภผลอีกทีมาร่วมกับเกตโอ้ทีนี้การกระตุ้นในเรื่องของนะฮะลาภผลอะไรต่างๆเหล่านี้ยังไม่หยุดนะครับยังได้รับผลดีจากเรื่องราวเก่าๆคู่ค้าเก่าๆนะครับสองคนที่เรียกได้ว่าจะมาช่วยเราเนี่ยโหบางทีเนี่ยแปลกนะฮะเรียกได้ว่าเก่าขนาดที่ตัวเราเองเนี่ยอาจจะจำแทบไม่ได้เลยทีเดียวนะครับหายหน้าหายตากันไปนานนะคราวนี้กลับมานะครับบางคนนี่ถึงเข้าขั้นแก่กันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะได้รับผลดีครับจะได้รับผลดีนะฮะในจังหวะถัดไปนะครับก็ประมาณราวๆสักเดือนช่วงเดือนตุลาคมนะครับก็จะเป็นจังหวะที่ ดาวเกตเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพกัมมะนะครับตรงช่วงจังหวะเวลาเหล่านั้นเนี่ยนะฮะจะไม่มีดาวจรเข้ามาเกี่ยวข้องสักเท่าไหร่ยกเว้นดาวจันทร์นะครับยกเว้นดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวลาภผลของท่านนะครับไปกระตุ้นนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานดังนั้นเนี่ยทีนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าตัวท่านจะมีดาวเดิมที่ดีมากน้อยขนาดไหนนะฮะอยู่ที่ภพการงานนะครับก็ การกระตุ้นที่ภพการงานเนี่ยก็เหมือนกับกระตุ้นตัวท่านเลยนะเพราะว่าดาวการงานกับดาวตัวท่านนั้นเป็นดาวเดียวกันเพียงแต่ว่าธาตุของภพนั้นมันต่างกันเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าตัวท่านเนี่ยเป็นธาตุดินนะครับแต่ว่าตรง บริเวณนั้นเนี่ยนะครับเรียกเป็นธาตุลมนะครับก็จะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ค่อนข้างเร็วนะครับค่อนข้างเร็วอยู่สักหน่อยนะครับดังนั้นก็จะทำให้ตัวท่านได้รับผลอะไรต่างๆนี่เรียกได้ว่าทันใจนะครับทันใจทีเดียวนะครับไปไหนมาไหนนี่เรียกได้ว่าโอ้โหมีไม่ขาดนะครับนะก็โดนกระตุ้นสักขนาดนั้นในช่วงสุดท้ายของการกระตุ้นนะฮะในภพสุภะเนี่ยภพสุภะเนี่ยตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีมฤตยูอยู่แล้วนะครับดังนั้นเรื่องราวอะไรต่างๆที่จะเกี่ยวข้องกับการที่จะ ได้รับนะฮะผลดีมีการขยับขยายมีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะมองเหมือนกับว่าไปกะไปเกณฑ์ไม่ได้นะครับแต่โอกาสที่จะได้รับผลดีนะครับในแบบแปลกๆเนี่ยมีนะครับ มีชนิดที่เรียกว่าตัวท่านเองเนี่ยยังแปลกใจเลยล่ะว่าจะเป็น แบบนี้ได้ยังไงครับตอนแรกก็ไม่ได้กะไม่ได้เก่งว่ามันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอมันเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยภาพรวมหรือผลลัพธ์อะไรต่างๆแล้วไปในทิศทางที่ดีก็ขออวยพรนะครับให้ชาวลัคนาราศีกันนะครับได้รับผลดีกันมากๆนะครับจากช่วงจังหวะที่เกตมากระตุ้นในภพที่ดีนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับลาภะกัมมะสุภะแม่ภพดีทั้งนั้นขอให้ได้รับผลดีด้วยทั่วหน้ากันทุกคนเลยนะครับผม